ที่ไหน
ภูเก็ตครับ
โดนไหม
ภูเก็ตไม่โดน
ไม่ล่าสุดเขาไปหาดใหญ่มา
ออกไปหาดใหญ่ไปร้องเพลง
แต่ผมอะไปร้องเพลง
ไปร้องมาเพิ่งขึ้นมานี่ไง
แล้วก็ครึ่งทางแล้วก็โดนประกาศให้เอารถออก
โอเคมาเริ่มนะ
โอเคอ่ะ
โอเคไป
สามสองหนึ่ง
เขาเริ่มเลย
เป็นอะไร
เอาเสียงภาคตัวสล็อต
เฉลยไหม
ยังไม่ได้เฉลยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ตัว
อันนี้ตัว secret
อันนี้เป็น
หลอก
เฉย
ตัวละครที่ชอบ
เออ
จากซูโทเปียภาคแรกครับผม
อืม
ๆเป็นไงบ้างคะกับการพากย์
การภาพ
ครั้งนี้
สนุกมากเพราะว่าจริงๆเราได้ทำอะไรที่มันไม่ใช่เป็นเราสักเท่าไหร่แล้วก็
อืม
อย่างที่หลายๆคนเขาบอกแหละว่ามันมาเป็นแบบบทรับเชิญ
ค่ะ
น่ารักน่ารักมากๆแล้วก็ ได้ใช้เสียงที่แบบเอออาเออเออ
โอ้ยจินตนาการเนาะมันดีเนาะ
อย่างนี้ อย่างนี้
อะไรใหม่
เป็นอย่างนี้อะไรใหม่ๆ
คาดหวังว่าคนจะชอบตัวละครนี้ยังไงบ้างพี่โดม
คาดหวังว่าจริงๆขอให้เขาจับตามองเราให้ทันก็พอ
มันมาเร็วเหรอ
ครับผม ไปรอฟังเอาแล้วกันเงี่ยหูฟัง
อ๋อแปลว่าเสียงเบามาก
ไม่เบาแต่อาจจะมาน้อย
แต่มานะใช่
มานะแต่มานะ
<laughs> แต่มาแน่มาแน่ครับ
แต่มา ถูกไหมอ่ะ
ลอง
เดาได้ไหม
ผมว่าน่าจะเดาได้เพราะว่ามีบทพูดอยู่
อ่าโอเคต้องไปรอติดตามเนาะยังไง
ฝาก
เชิญชวนหน่อยเชิญชวนกันหน่อย
อะไรยังไงฝากหน่อยเร็ว
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เชิญชวนครับมาดูครับซูโทเปียภาค 2 ยิ่งมาดูในระบบพากย์เสียงภาษาไทยนะครับก็จะยิ่งสนุกมากขึ้นเพราะว่าคุณจะได้ฟังแบบเสียงของสัตว์หลายๆคนที่แบบเอ้ยอันนี้เป็นเสียงใครนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รับรองว่าเรื่องราวสนุกสนานแน่นอนครับผมแล้วคุณจะได้เจอกับตัวละครที่คุณคิดถึงด้วยครับ
ๆล่าสุดพี่โดมไปร้องเพลงที่หาดใหญ่ครับ
จากนักร้อง
ครับ
เกิดเหตุการณ์อะไร
กลายเป็นผู้ประสบภัย
เกือบผู้ประสบภัย
ยังไง
ประสบภัยครับ
เกิดอะไรขึ้น
จริงๆผมก็ได้รับการว่าจ้างให้ไปร้องงานแต่ง
อืม
ที่หาดใหญ่สงขลาแล้วก็ไปในวันที่20งานมีวันที่21แล้วก็ผมร้องไปได้ประมาณสักครึ่งโชว์ก็
ครับ อืม
โรงแรมก็ประกาศว่าให้ทุกคนน่ะในแขกในงานนะครับลงไปเลื่อนรถที่จอดไปใช้ชั้นใต้ดินน่ะให้ขยับขึ้นมา
อ่า
เพราะฉะนั้นก็คือทุกอย่างเบรกเอาไว้ก่อนชั่วคราวผมก็เหงาฮะเพราะว่านักดนตรีก็ลงไปเลื่อนรถเหมือนกัน
อืม
ทุกคนคือไม่มีใครอยู่เลยในงานคือเงียบแล้วก็เราก็รอเนาะรอไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงว่าเขาจะกลับมาไหมสรุปว่าคนในงานก็กลับบ้านกันเลยเพราะว่าจริงๆแล้วณเวลานั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่พอดีกับที่ทางหาดใหญ่อะประกาศยกธงเหลืองพอดีครับ
อ๋อกำลังมา
แล้วก็ มันเริ่มมีการประกาศให้ทุกคนแบบเริ่มเฝ้าระวังกันให้กลับไปอยู่ที่บ้านทุกคนในงานก็เลยทยอยกันกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตัวผมเองอะก็คือจริงๆต้องอยู่ที่โรงแรมนั้นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ต้องไปที่ไหน
ค่ะ
ครับ
แล้วคืนนั้นน้ำมาเลยไหมคะ
สถานการณ์
คืนนั้นจริงๆแล้วเท่าที่ผมลงไปเดินดูเช็คดูครับมันยังไม่ได้สูงมากมันยังถึงแค่ประมา
แต่มันท่วมแต่มันท่วมแล้วถูกไหม
ณตะตุ่มนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่มันเริ่มท่วมแล้วแต่ว่าฝนน่ะตั้งแต่ผมไปนะวันที่20ครับฝนยังไม่หยุดตกเลยคือตกทุกวันตกตลอดเวลาหนักเบาสลับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับทีนี้ในใจเราก็คิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็คงจะได้กลับตามปกติเพราะว่าไฟล์บินเรามันคือบ่ายของวันต่อไป
หนักไหมคะ 22 นะคะ
ใช่ 22ครับพอตื่นมาปุ๊บสิ่งที่เห็นก็คือว่ามองลงไปจาก หน้าต่างห้องก็คือ น้ำท่วม
อืม
ขึ้นมาจนถึงประมาณช่วงประตูรถ คือมันสูง
ถ้าเกิดว่ายืนมันจะประมาณแบบ
น่าจะถึงเอวครับน่าจะถึงเอวได้เลย
แสดงพี่โดมก็ต้องเห็นความเสียหายของตรงนั้น
คือก็มองจากชั้นบนห้องนะครับแล้วก็จะเห็นว่า ด้านล่างก็จะทุกอย่างก็หยุดเนาะหยุดชะงักหมดเพราะว่าทั้งเมืองก็เหมือนแบบมีรถที่จอดอยู่ก็โดนน้ำท่วมแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ณตอนนั้นเราก็ลงไปที่ชั้นที่เป็นล็อบบี้อะไรเงี้ยครับก็จะไปเจอกับคนที่อยู่ในโรงแรมด้วยกันเขาก็อยู่กันในชั้นอาหารเช้าอะไรเงี้ยเขาก็รีบกินข้าวกันเพราะว่าทางโรงแรมก็ประกาศว่าเดี๋ยวจะต้องให้ทุกคนน่ะอยู่ในโรงแรมเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อาจจะต้องมีการตัดไฟ ก็จะไม่มีการใช้ลิฟต์โดยสารอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องรีบกินข้าวแล้วก็ขึ้นมาอยู่ในห้องแล้วโรงแรมจะมีมาตรการต่อมาก็คือเขาก็จะเอาข้าวมาส่งให้ตามเวลามีการปล่อยไฟมาเป็นช่วงเวลาแล้วก็ให้เราได้ชาร์จแบตหรืออะไรเงี้ยณตอนนั้นน่ะทั้งหมดยังไม่ได้ตัดไฟกันทั้งหมดแต่ว่าโรงแรมเองเขาก็มี ไฟสำรองหรืออะไรเงี้ยระบบสำรองของเขาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็ดูข่าวเรื่อยๆครับก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโอเคนะตอนนั้นทุกที่เริ่มโดน แบบน้ำท่วมสูงกันแล้วอย่างเงี้ยครับ
เป็นห่วงความเสียหาย
ตอนที่เราอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเรารู้สึกเสียขวัญหรือว่าแบบ
เออ
ยังไง
เสียขวัญครับ
กลัวกรุงเทพได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆจริงๆเสียขวัญมากเพราะว่ามันก็เราก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าเราจะได้เจอกับสถานการณ์นั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆด้วยความที่ทุกคนที่อยู่ในโรงแรมเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะเขาก็แบบมีอะไรก็พยายามช่วยกันหรือเจ้าหน้าที่โรงแรมเองเขาก็พยายามดูแลอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นแต่ว่าพอมองลงไปอ่ะเราก็จะเห็นเลยว่าแต่ละบ้านทุกบ้านแต่ละหลังอะไรเงี้ยก็ทุกอย่างมันเมืองทั้งเมืองมันนิ่งมันเงียบเลยครับเพราะว่ามันไม่สามารถมีอะไรแบบสัญจรได้เลยครับ
แล้วโดมมาสนามบินได้ยังไง
พี่โดม
ก็จริงๆทางเจ้าภาพที่เป็นคนว่าจ้างไปครับเขาก็มีญาติอะไรเงี้ยครับที่เขาก็ต้องดูแลพากลับมากรุงเทพเขาก็เลยมี ว่าจ้างรถ สูงอะไรเงี้ยครับรถ10 ล้ออะไรเงี้ยที่เป็นคนงานของที่บ้านเขาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมารับคนที่อยู่ที่โรงแรมก็มีญาติแล้วก็มีผมได้ติดรถไปด้วยครับแล้วก็ เดินทางไป สนามบินซึ่ง flight จริงๆที่เราควรจะได้บินกลับก็ไม่สามารถบินได้แต่ว่าทางสนามทางสายการบินก็เลื่อน flight ให้เราได้สามารถกลับได้ครับ
พอติดตามข่าวช่วงนี้ตอนนี้มันมีอะไรที่ขาดแคลนบ้างที่เรา
จริงๆตามเท่าที่เห็นตอนนี้แล้วก็พยายามช่วยกันแชร์อะไรเงี้ยก็รู้สึกได้เลยว่า มันยังมีพื้นที่อีกเยอะแยะมากมายที่มันยังมีความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เห็นจากข่าวและการขอความช่วยเหลือผ่านกลุ่ม Facebook หรือว่าในกลุ่มของ LINE ที่จริงๆผมณวันนั้นนะผมได้เข้ามาในกลุ่ม LINE ชื่อเป็นแบบเตือนภัยสงขลาอะไรเงี้ยครับอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าทุกคนพยายามขอความช่วยเหลือกันแต่ว่า ณจังหวัดที่ผมอยู่ตรงนั้นก็เริ่มเห็นคนพยายามช่วยเหลือกันแหละบางคนก็เอาเรือออกมาเอาน้ำขนมาเอาข้าวแบบพยายามไปเดินแจกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมว่า ชาวหาดใหญ่อ่ะอาจจะเคยได้เจอลักษณะอุทกภัยแบบนี้แต่ไม่ได้เจอลักษณะที่มันรุนแรงขนาดนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เลยอาจจะไม่ได้ตั้งตัวครับ
อย่างสิ่งของที่มันจะต้องแบบช่วยเหลือกันต่อไปอย่างเงี้ยมัน
อย่างไรล่ะ
ควร
ยังขาดอะไรบ้างไหม
จะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆมันน่าจะณตอนนี้ที่จริงขาดแคลนมากๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องอาหารหรือว่าน้ำดื่มน้ำสะอาดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคืออย่างที่บอกว่า
คะพี่
มันจำเป็นต้องมีความจำเป็นต้องตัดไฟตัดน้ำจริงๆเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็อาจจะต้องขาดแคลนในส่วนนี้ผมเห็นที่หาดใหญ่เองเขาก็พยายามมีการตั้งศูนย์อะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามช่วยเหลือกันให้ทั่วถึงที่สุดเพียงแต่ว่าบางที่มันก็อาจจะเป็นที่ที่มันไกลจากจุดที่เขาใช้ช่วยเหลือจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนช่วยกันส่งข่าวครับแล้วก็ช่วยกันบอกจริงๆ ในฐานะที่ผมเองก็เป็นกระบอกเสียงได้เช่นกันอะไรเงี้ยก็จะพยายามช่วยกันแชร์ช่วยกันเล่าให้ฟังว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและอยากให้ใครได้ช่วยเหลือกันบ้างครับ
พี่โดมฝากเตือนถึงแฟนคลับหน่อยเรื่อง fake news แบบว่าเกี่ยวกับสัตว์ AI อะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าแชร์นะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆจริงๆนะตอนนี้ AI ก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทแล้วก็ทำให้ทุกๆคนสับสนกันนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์ข่าวที่ถูกต้องช่วยกันระวังช่วยกันจริงๆมันก็คือการที่ช่วยคัดกรองนะครับณจังหวะนี้มันมีคนที่เดือดร้อนจริงๆแล้วก็เดือดร้อนแล้วต้องการความช่วยเหลือเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยๆกันครับเพื่อให้ความช่วยเหลือนั้นไปได้ทั่วถึงที่สุด
ตอนนี้ผลกระทบที่บ้านของพี่โดมเป็นยังไงบ้างที่เราอยู่
ครับผม
ต้องเตรียมรับมือหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
ใต้เหมือนกัน
อย่างที่บ้านผมอยู่ที่ภูเก็ตครับภูเก็ตนะตอนนี้จริงๆเท่าที่โทรคุยกับคุณแม่ก็ฝนตกครับฝนตกเรื่อยๆแต่ว่าเพียงแต่ว่าภูเก็ตมันจะมีลักษณะเป็นเกาะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เจอกับอุทกภัยลักษณะนี้เท่ากับที่หาดใหญ่หาดใหญ่เองก็เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้แต่ว่าก็เจอแบบเหตุการณ์แบบนี้ครับอยู่ในหลายครั้งด้วยกันครับ
สุดท้ายค่ะฝากเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยค่ะเรื่องของการตัดไฟเรื่องของยารักษาโรคอะไรต่างๆแล้วก็เรื่องสัตว์มีพิษ
ครับ ครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่กำลังเจอกับภัยในครั้งนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าทุกๆคนที่อยู่ในท้องที่พื้นที่อื่นเนี่ยพยายามจะส่งความช่วยเหลือไปอย่างเต็มที่แล้วก็อยากจะฝากทุกๆคนที่อยากจะช่วยเหลือนะครับออกมาช่วยกันได้เลยนะครับแล้วก็ส่งข่าวกันช่วยกันคัดกรองช่วยกันดูแลว่าตรงไหนมันเป็นข่าวที่มันไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็พยายามให้การช่วยเหลือนั้นมันสัมฤทธิ์ผลที่สุดนะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับจ้าอินเสิร์ตก่อนจ้า
แล้วตอน